แม้นแตกร้าวรานร่อยถอยราคา จะพลอยพาหอมหายจากกายนาง อันตัวต่ำแล้วอย่าทำให้กายสูง ดูเยี่ยงยุงแววยังอยู่ที่วงหาง ค่อยเสงี่ยมเจียมใจจะได้วาง ให้ต้องอย่างกิริยาเป็นนารี บทกลอนสุนทรภู่จากตอนสุภาษิตสอนหญิง สวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ
ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนครับ
หนึ่งวันนะคะ เวียนมาบรรจบครบ1 ปีนะคะเป็นกิจกรรมในวันสัปดาห์สุนทรภู่นะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับในปี 2560 นี้นะครับเราก็จัดสถานที่เดิมของเราแต่มีการแสดงมากหน้าละมากมายเลยทีเดียวนะครับคุณหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ จากการแสดงนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ผ่านมาตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ เป็นกิจกรรมที่ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะได้ตัวแทนมาเพื่อที่จะวันนี้เรามีโชว์ค่ะ มีโชว์ดีๆมาฝากด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก่อนที่กิจกรรมทุกอย่างจะดำเนินเริ่มต้นนะคะ โอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์นะคะ คุณครูกัลยากัลยาประสิทธิ์โดเรนที่2กล่าวเปิดกิจกรรมในวันสุนทรภู่ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านรองผู้อำนวยการคุณครูดวงใจ คุณครูพนมฉิมพลีพันธ์คณะครู และนักเรียนที่รักทุกท่านค่ะ ดิฉันนางกัลยาประสิทธิ์โดเรนที่2ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นผู้กล่าวเปิดในงานสุนทรภู่ประจำปีการศึกษา 2568 นี้ค่ะ วันสุนทรภู่ตรงกับวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านสุนทรภู่กวีเอกของชาวไทยเรานะคะ ผู้ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านงานวรรณกรรม ท่านสุนทรภู่ได้สร้างผลงานอันทรงคุณค่าไว้มากมาย และวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยนั้นได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีคุณค่าในการอบรมสั่งสอนด้านคุณธรรม จริยธรรม และคติสอนใจต่างๆอีกด้วยค่ะ โรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ได้ตระหนักถึงความสำคัญของวันสุนทรภู่ จึงได้จัดกิจกรรมต่างๆขึ้นเพื่อและซาบซึ้งในคุณค่าของวรรณกรรมไทย เช่นกิจกรรมรอบรู้คำศัพท์ กิจกรรมคำพ้องต้องรู้ คำพ้องเสียงคำไวยพจน์ กิจกรรมแฟนพันธุ์แท้สุนทรภู่ การจัดกิจกรรมอ่านทำนองเสนาะ การแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การประกวดแต่งกลอน และการแสดงที่ดัดแปลงมาจากวรรณคดีของท่านสุนทรภู่ค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดงานวันสุนทรภู่ประจำปีการศึกษา 2568 ณ บัดนี้ค่ะ
ปรบมือดังๆเลยค่ะ เป็นการเริ่มต้นกิจกรรมนะคะสำหรับเป็นการ